สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรค่ะนะคะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ ชาวราศีมังกร เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ เริ่มต้นจากสถานะคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2567เรื่องราวของความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ ถ้ามันไปเจอกับพลังงานของใครที่ตรง มันก็จะมีความแม่นยำ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงไม่ต้องซีเรียสนะคะ สามารถแอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้ ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณแบบตรงๆเลย มีความแม่นยำมากกว่านั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาดูว่าพลังงานของชาวราศีมังกรนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9ไม้เท้าค่ะนะคะ ตามมาด้วย2เหรียญ Ace of Swords Seven of Swords Temperance และ Ten of Swords นะคะ พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ชาวราศีมังกรในสถานะของคนที่มีคู่ มันเป็นพลังงานแห่งความอึดอัด ความน่าเบื่อหน่าย แต่มันก็ยังคงต้องยึดโยงความสัมพันธ์นี้ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ คุณอาจจะเจอกับแรงกดดันจากคนรักคู่ครอง หรือเจอกับ ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเขาทำอะไรปกปิดซ่อนเร้น เหมือนไม่ได้มีคุณอยู่ใน วงโคจรของเขาสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดและติดขัดกับความสัมพันธ์ พลังงานของคุณไม่สู้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิด ลักษณะแบบนี้พลังงานที่มันไม่ค่อยสู้ดีเนี่ยแนะนำให้เดินทางค่ะนะคะ อย่าอยู่กับที่ ยิ่งอยู่กับที่เจอกับเรื่องราวเก่าๆ เจอกับเรื่องของความน่าเบื่อหน่ายของความสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ ทิศทางของความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่ลง เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเดินทางห่างออกไป เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนดวงชะตานะคะ บางทีก็อาจจะเป็นลักษณะของการไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือไปทำงานอย่างเดียวคือต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้พลังงานแบบนี้มันคลี่คลายตัว ย้ายจุดโฟกัส ถ้าเกิดว่าเรื่องราวของความสัมพันธ์ไม่ดีย้ายจุดโฟกัส เอาใจไปโฟกัสเรื่องของการงาน การเงินในช่วงเดือนนี้นะคะ พฤษภาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่การเงินคุณติดขัดด้วยนะ อาจจะมีปัญหาที่เขาเรียกว่าหมุนเงินตึงตัวนะคะ หยิบมือซ้ายจ่ายออกมือขวาเป็นอย่างเงี้ยเป็นระวิงเลยนะคะแล้วก็มันอาจจะเกิดการผันผวนเปลี่ยนแปลงนะคะในแง่ของ ด้านของการทำงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาท นะคะ ต้องพยายามใช้สติให้มาก มาดูซิ ความสัมพันธ์พลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้เป็นเช่นไรนะคะ Ace of Swords ค่ะ Ten of Swords Four of Cups Two of Cups Hierophant และ Ace of Swords ก็ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความรู้สึกอึดอัดติดขัดเจ็บปวดและก็ยังรักกันอยู่นะก็ยัง คงมีความรักต่อกันแต่ว่า มันเหมือนสถานการณ์มันโชว์ว่า มีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ กังวลเครียดติดขัด ทำให้ความรักดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีความสุขลึกๆแล้วเรื่องของคุณกับคนรักเนี่ยยังคงรักกันดีแต่อาจจะมีปัญหาเพราะบุคคลที่3นะคะที่เป็นตัวแปรทำให้เกิดปัญหาขึ้น น่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนใกล้ชิดเมื่อไหร่ที่เรื่องราวระหว่างคนสองคนมีบุคคลที่3เข้ามาร่วมด้วยปัญหามันก็หลีกเลี่ยงได้ค่อนข้างยากหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ตัวคนรักคู่ครองของชาวราศีมังกรก็รู้สึก อึดอัดเช่นกันนะคะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายาม ค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆประนีประนอมกันนะคะ เพราะว่าดูจากพลังงานก็ยังคงรักกันอยู่ นะคะยังคงรักกันอยู่เพียงแค่ว่า เรื่องบางเรื่องปัญหาบางอย่าง เราเข้าไปก้าวก่ายมากจนเกินไปไม่ดีนะคะอย่างเช่น คนในครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เขาเป็นคนรักครอบครัวอยู่แล้วแล้วยิ่งไปพูดจาหรือกระทบกระแทกที่ทำให้มันไปถึงครอบครัวมันทำให้คนกลางหรือว่าคนที่ อยู่ในสภาวะตรงกลางเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดได้นะคะในสภาวะนี้มันบ่งชี้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ส่งผลทำให้ ความสัมพันธ์ติดขัดอึดอัดแล้วก็ รำคาญใจกับหลายๆเรื่องหลายๆราวนะคะดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรไพ่ The Star ไพ่9เหรียญ ไพ่ The Fool และ Prince of Wands Justice นะคะ Ace of Wands นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ เหมือนต่างคนต่างอยู่สักระยะหนึ่ง ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อย่าพยายามอยู่ใกล้ชิดกัน มันจะกระทบกระทั่งกัน ด้วยคำพูดวาจาหรืออะไรต่างๆนานาที่เข้ามานะคะ หรือคำพูดยุยงของอีกฝ่ายหนึ่ง คนในครอบครัวเขามีส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดีในช่วงเดือนนี้ให้พยายามเดินทางนะคะ หรือไม่คุณก็เดินทางห่างออกไป ไปทำงานในสถานที่ไกลๆก็ได้นะคะ หรือเดินทางท่องเที่ยวใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อย่าพยายามใช้เวลาอยู่ร่วมกัน มันจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้บางทีเวลาเราเดินทางห่างเหินออกไป บางครั้งก็เกิดความระแวงได้ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ไว้วางใจหรือบริสุทธิ์ใจในการที่จะ อธิบายหรือว่าโทรรายงานอยู่ตลอดเวลาว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร เพียงแค่ว่าอย่าไปคุยกันเยอะ เดี๋ยวคุยกันเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะชวนเรื่องหาเรื่องทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะคะ มีเรื่องฝังใจ นะคะ ความใจดี กับดักรัก การเลือก เนื้อคู่ และสุดท้าย คลั่งไคล้ถือว่าพลังงานยังดีอยู่นะ แม้ว่าจะมีเรื่องบางอย่างที่ติดขัดอึดอัดนะคะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งระแวงสงสัยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คิดในแง่ดีว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนรักครอบครัวและทุ่มเททำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะ คุณก็จะให้อภัยเขาได้นะคะ และก็ยังคงที่จะ มี passion ที่ดีต่อกันอยู่ในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ นั้นในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเกี่ยวเนื่องจากบุคคลที่3เข้ามานะคะ ถ้าเกิดห่างกันบ้าง เดินทางไปไหนสักอย่างสักที่หนึ่งสักแห่งหนึ่งนะคะ เพื่อเปลี่ยนดวงชะตากลับมามันอาจจะดีขึ้น หรือไม่ก็คือพยายามดึงเอาคนรักคู่ครองเนี่ยนะคะ อย่าไปใกล้ชิดครอบครัวมาก ช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาอยู่ถ้าจะไปเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่เดินทางไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ ไม่มีบุคคลที่3ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น หรือถ้ายังมีบุคคลที่3อยู่ไม่สามารถเดินทางไปพร้อมกันได้ ก็พยายามแยกกัน คุณก็ไปทางเขาก็ไปทางเหมือนอยู่สันโดษบ้างนะคะ มันก็จะได้ลดปัญหาการกระทบกระทั่งกัน เพราะมีคนบุคคลที่3คอยพูดจาหรือคอย ใส่หูเขาอยู่เรื่อยๆ มันจะทำให้เกิดการ ขัดแย้งหรือเกิดการ ติดขัด พลังงานอะไรที่มันแบบว่า เหมือนถูกเป่าหูทุกวันทุกวันน่ะ น้ำหยดลงหินหินมันยังกร่อนเลยอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีบุคคลที่3แต่ถ้าเมื่อไหร่มีปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของคนสองคนละมันเป็นเรื่องของ อีกฝั่งหนึ่งและครอบครัวด้วยมันก็จะยิ่งทำให้เป็นปัญหาบานปลายนั่นเองนะคะโอเค แก้เคล็ดได้ก็แก้เคล็ดไปนะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อดีกว่าค่ะ มาถึงพลังงานของคนที่คบกันคุยกันดูว่า ความรู้สึกของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Three of Wands ค่ะ Two of Cups Three of Swords Five of Wands Six of Pentacles และไพ่ The World ค่ะ พลังงานแห่งการ รอคอยความรักทางไกลนะคะซึ่งคุณสองคนมันมีเคมีที่ตรงกันเข้ากัน แต่ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ยังคงติดขัดขัดแย้งนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆเกี่ยวพันกับเรื่องของความรักเก่าๆก็ได้ที่ยังคงติดขัดเป็นปัญหาขัดแย้งอยู่มันก็เลยทำให้ พลังงานคุณไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัว ครอบครัว มันเป็นพลังงานที่คุณจะต้องรอคอยและอดทน รอคอยความเป็นไปว่าเขาจะ take action ยังไงซึ่งการกระทำของเขาบางอย่างมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า มันขัดอกขัดใจมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่ นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ คุณมองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ใจดีจนเกินไป จนทำให้ไม่มีความหนักแน่น คุณมองแบบนี้ มาดูที่ตัวเขาเป็นเช่นไร9ไม้เท้า5ถ้วย8เหรียญ Devil The Moon และ Page of Swords นะ พลังงานของเขามันเป็นพลังงานแห่งการ เขาเรียกว่า เป็นพลังงานที่แบบทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเขาเองเขาน่าจะมีเรื่องราวที่มัน ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมีเรื่องที่เขาจะต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวพันกับลูกเขาบริวารเขาหรือเกี่ยวพันกับคนในความปกครองของเขานั่นแหละนะคะมันเป็นความรักที่ ไม่ค่อยที่จะ ไม่ค่อยที่จะมีความสุขสักเท่าไหร่ในความสัมพันธ์เก่าๆของคนที่ คุณคุยอยู่อะนะคะ คุณน่าจะคุยกับคนที่เขามันมีพันธะอยู่แล้วอะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออะไรต่างๆ แล้วมีภาระมีพันธะอยู่ นะคะ ซึ่งพันธะตรงนี้มันอาจจะยังเคลียร์ได้ไม่ลงตัวนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่เหมือนยังไม่อยากที่จะเสียอะไรเลย ทางฝั่งคุณก็อยากที่จะ keep relation ไว้ แล้วก็ทางฝั่งความสัมพันธ์เก่าๆของเขาเนี่ย มันก็ยังคงคาราคาซังอยู่ปิดบังซ่อนเร้น มันยังไม่ชัดเจนนะ แล้วตัวเขาก็ยังไม่ทำอะไรให้มันแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวอย่างจริงๆจังๆนะคะ มันก็เลยส่งผลทำให้คุณชาวราศีมังกรในสถานะนี้เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่ามันขัดอกขัดใจกับความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง เท่าที่ควรนะคะ คุณได้แค่รอว่าเมื่อไหร่เขาจะทำอะไรให้มันจริงจังจริงใจกับคุณอย่างชัดเจน มาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้จะเติบโตไปในทิศทางใด 8 ไม้เท้านะคะ 10 ไม้เท้า 4 ดาบ High Priestess 6 ดาบ และ Judgment คุณก็ยังคงไม่ได้ตัดใจเลิกจากเขาหรอก คุณหวังว่าจะให้เขาเปลี่ยนแปลง หวังว่าจะให้เขาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ ช่วยเหลือเกื้อกูล อีกฝ่ายหนึ่ง เพียงแต่ว่าต้องให้เวลากับคุณให้มากขึ้น เพราะคุณก็ยังคงผูกพันกับเขาอยู่ ในความสัมพันธ์นี้มันบ่งชี้ว่าคุณเป็นความสัมพันธ์แบบ ปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะนะคะ คุณอาจจะดูนิ่งเฉยไปบ้างก็ได้ในความสัมพันธ์นี้เพื่อรอให้เขาอะ take action นะคะ แต่ว่าคุณก็หวังว่ามันจะเติบโตไปในอนาคต แม้ว่าตอนนี้จะมีความรู้สึกหนักอกหนักใจเข้ามาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณก็ยังคงผูกพันกับเขาค่อนข้างมากนะคะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แม้ว่าเขาจะยังไม่ชัดเจนกับคุณเท่าที่ควรนะคะ มาดูไพ่ Miracle สิว่าให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต้องเรียนรู้กันไปทีละเล็กทีละน้อย ความสัมพันธ์นี้นะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมานำความสุขมาให้ มีในเรื่องของความสำเร็จด้วย ดูอารมณ์ของไพ่นะคะ คุณอาจจะต้องทำอะไรที่แบบว่า อยู่เป็นเบื้องหลังเขาไปก่อนนะคะ คุณกับเขาก็ค่อนข้างมีเคมีที่เข้ากันอย่างมาก ไพ่ Oracle ออกมาดีทุกใบเลย นะคะ แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับมันเป็นภาระเป็นปัญหา เขาอาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ เพราะมันมีภาระหนี้สินอะไรบางอย่าง ที่มันยังเคลียร์ได้ไม่สิ้นสักทีนะคะ แต่ว่าใจเขาอะมันก็เทไปทางคุณค่อนข้างมากนะ เพราะคุณมีเคมีกับเขาที่เข้ากัน มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยมันเป็นสัญญาเก่าหรือเป็นความผูกพันอะไรเก่าๆที่ เขาอยากจะกลับมาเพื่อที่จะ เติบโตไปพร้อมกัน นะคะ แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่เบื้องหลังคอยให้กำลังใจคอย support เพราะว่าปัญหาที่เขามีอยู่ณขณะนี้มันเหมือนกับเขาพยายามแบกรับภาระทุกอย่างเลยนะคะ มันยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองเรื่องของภาระ ที่มันเป็นพันธะผูกพันเขาอยู่เนี่ย ใจเขามันก็จะทุ่มเทไปหาคุณอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้สำหรับคนคบคนคุย ความสัมพันธ์ก็ยังคงไม่ชัดเจน แต่ในอนาคตส่อแววว่าจะมีความชัดเจนขึ้น เมื่อไหร่ที่เขาเคลียร์พันธะภาระหนี้สินปัญหาต่างๆเขาให้จบลง เพราะตอนนี้มันยังคาราคาซังอยู่มันจบลงไม่ได้ แต่ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมันดีหมดเลย ไพ่ทั้ง 5 ใบเนี่ยบ่งชี้ว่า ถ้าคุณคอย support เป็นกำลังใจให้เขา เขาก็จะ return กลับมา เรียนรู้ที่จะ อยู่อย่าง safety ตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเวลาอยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันมันมีเคมีที่เข้ากันอย่างมากเลยทีเดียว ติดแค่ว่าปัญหาภาระ หนี้สินและก็ สิ่งที่เขารับผิดชอบมันล้นมากในตอนนี้มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนกับความสัมพันธ์ที่คุยกันหรือคบกันมาจนถึงณขณะนี้ได้นั่นเอง คุณก็อาจจะต้องอดใจรอไปก่อนนั่นเองนะคะ โอเค จบละ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ มาถึงคนโสดแล้วนะคะ มาดูว่าคนโสด พลังงานของคุณเป็นเช่นไรไพ่ Strength ค่ะ 9 ดาบ ชาวราศีมังกร The Star งานเยอะนะเนี่ย งานเยอะงานหนักทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ อึดอัด แต่ว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นรอคอยอยู่นะคะ คุณน่าจะเป็นลักษณะของคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น พลังงานความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนคุณกำลังรอคอยความรักเก่าๆ หรือว่าใครคนเก่าในอดีต อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ คุณเหมือนทำงานอยู่ไปวันๆเนี่ยเพื่อที่จะรอคอยเขาเหมือน move on แต่ move on ไม่สำเร็จก็ยัง move on เป็นวงกลมอยู่ ยังรอคอยรักเก่าในอดีตให้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มันน่าจะเป็นความรักทางไกลก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ใจคุณตอนนี้ก็ค่ะมุ่งไปกับเรื่องของการงานนะคะ และการรอคอยใครบางคนอยู่ เป็นคนที่อยู่ในใจที่คุณยังไม่สามารถลืมเขาได้เลย คิดถึงทีไรก็มีแต่ความรู้สึกโหยหาคิดถึงแล้วก็เจ็บปวด ร่วมด้วยนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า หรือว่าใครคนนั้นน่ะเขาจะย้อนกลับมาหาคุณหรือไม่นะคะ ไพ่ Temperance ไพ่7ไม้เท้า ไพ่7เหรียญ และไพ่10ดาบ Chariot โอ้ เป็นคนไกลนะ King of Cup นะคะ เป็นคนไกลดูเหมือนว่านะคะ คนคนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่มีปัญหามีประเด็นกันแล้วก็จบกันไปมันยังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่นะ เจ็บปวดอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้ใจเขาก็ไปทุ่มเทกับเรื่องของการงาน นะคะ ทุ่มเทกับเรื่องของการงาน มีเกณฑ์เดินทางบ่อย เดินทางบ่อย มีความรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึงคุณนะคะ แล้วก็ ตัวเขาเองตอนนี้ไปโฟกัสเรื่องของการงานแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเติบโตได้อีกครั้งไหมเนาะ เพราะว่าเหมือนคุณชาวราศีมังกรคาดหวังให้เขากลับมา แต่ตัวเขาเองอ่ะ ก็ยังคง ชั่งใจอยู่อ่ะ นะคะ Justice เกิดขึ้น ชั่งใจอยู่ มาดูซิ Wheel of Fortune ยังมีความผูกพันกันอยู่นะ บางทีอาจจะแอบสืบแอบส่องความเป็นไปของกันและกัน นะคะ ก้าวไม้เท้า ยังคงเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์นี้ มึงแอบดูความเป็นไปของคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่ายังมีอัตตาในตัวเอง ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบไม่สิ้นนะ เพราะเขาดูแล้วเขากำลังชั่งใจอยู่ว่าจะยังไง นะคะ อาจจะมีคิดถึงแอบดูนะคะ แอบดูความเป็นไปของคุณ แต่ก็ไม่กล้า take action อะไร และไม่กล้าให้คุณรู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขายังคง แอบดู เพราะว่าดูเหมือนคุณก็รอคอยเขาอยู่เหมือนกัน อ่ะ มาดูซิ เนี่ย คนเบื้องหลัง คุณอยู่โดดเด่น เขาก็เป็นแค่คนที่คอย แอบดูแอบชื่นแอบชมอยู่เบื้องหลัง ไพ่ Oracle ออกมาค่อนข้างดีนะ คุณกับเขาน่าจะยังมี พันธะภาระอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันอยู่ เนี่ย มันเป็นความรักที่ ยังไม่ได้จบสิ้นเสียทีเดียวนะคะ ถึงเลิกกันไปแล้วก็ยังคงมี อะไรบางอย่างที่มันสื่อถึงกันอยู่นะคะ สื่อถึงความสุข สื่อถึง เคมีที่เข้ากันนะคะ เนี่ยแต่มันมีไพ่จากกันไปก็คือจบกันไปแล้วอ่ะนะคะ จบกันไปแล้ว โอกาส return มีไหมในอนาคตมีอยู่นะ ไพ่ชุดนี้บ่งชี้ว่าคุณมีโอกาสที่จะ return กับคนเก่าในใจคุณอยู่ คนโสดนะ ช่วงนี้รักษาความโสดของตัวเองต่อไปนะคะ เพราะเขาก็แอบดูเฝ้าดูความเป็นไปของคุณว่าคุณมีใครคนใหม่เข้ามาแล้วหรือยัง นะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่ มีความแตกต่างอะไรบางอย่าง มันก็เลยต้องจบกันไปครั้งหนึ่ง แต่ก็มีแนวโน้มที่จะ return อีกครั้งนะ เนี่ย แค่อยู่นิ่งๆกันไปก่อน ความเข้ากันได้ หรือพลังงานที่ดีมันยังคงมีอยู่เยอะนะ แต่ใน period นี้เขาก็แค่แอบดูความเป็นไปของคุณ ดูว่าคุณ move on จากเขาไปได้แล้วหรือยัง หรือมีคนใหม่เข้ามาในใจแล้วหรือยังนะคะ เหมือนกับเฝ้าดูไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะ เริ่มต้นให้คุณรับรู้ว่าเขา รอคอยหรือว่าเขาแอบดูคุณ ไปอยู่เงียบๆนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานของไพ่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี คุณก็ใช้ชีวิตโสดอย่างสวยๆให้เขาเห็นนะคะ เพื่อเป็นพลังงานดึงดูดเขาให้เข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง แม้ในใจนะคะ จะอยากได้ให้เขากลับมาเต็มที่ แต่บางทีคุณก็ไม่สามารถที่จะ โทรไปเรียกร้องหรือ บอกให้เขาเนี่ยกลับมาด้วยตัวคุณเอง ถ้าการที่เขาจะกลับมาต้องเป็นเขาอยากจะกลับมาด้วยตัวของเขาเอง คุณถึงจะเปิดรับได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดให้อยู่โสดแบบสวยๆต่อไปก่อน อย่าเพิ่งดึงใครเข้ามานะคะ เพราะว่าคนเก่าในอดีตของคุณกำลังรอดูคุณอยู่นั่นเองค่ะ อ่ะ จบแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไพ่ชุดนี้ไพ่ Miracle of Life by จันแพทนะคะ คือไพ่ที่จันแพทเอามาใช้ในการทำนายนั่นแหละนะคะ หน้าไพ่ก็จะเป็นภาพ Oracle มีทั้งชื่อภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่ในภาพนะคะ ไพ่มีทั้งหมด 79 ใบค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่วาดโดยใช้ศิลปินวาดนะคะ ทุกๆใบเลยนะคะ มีคู่มืออยู่ในนี้ ให้เสร็จสรรพเลยนะคะ สามารถที่จะ แอดไลน์ ID นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามอาจารย์แพทมาได้นะคะ มีขายที่เพจอาจารย์แพทที่เดียวค่ะนะคะ ราคา 1,490 บาทนะคะ จัดส่งฟรี สนใจสอบถามรายละเอียดได้ใน LINE ID ที่อาจารย์แพททิ้งไว้ตรง description นะคะ AJARNPATT ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย